สวัสดีครับผม ออฟ MOT วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ การเข้าเทรด โดยใช้ Imbalance นะครับ คือจริงๆแล้วกลยุทธ์ตรงนี้มันก็เป็นกลยุทธ์ของ Demand Supply นั่นแหละ แต่ว่าผมตัดออกมานะครับ เอาให้มันเหลือแค่ตัว Imbalance นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยครับ ผมจะทำไว้ทั้งหมดอยู่ สอง แบบนะครับ ก็จะมีแบบที่หนึ่งนะครับ และแบบที่สองนะครับ แบบที่หนึ่งคือคุณภาพดี แบบที่สองคือเป็นคุณภาพที่ไม่ควรเข้าเทรดนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยครับที่กรอบเขียวนะครับ ผมเรียกว่าเบสนะครับ ส่วนกรอบฟ้านะครับที่พุ่งขึ้นไปผมเรียกว่า imbalance นะครับ เงื่อนไขตรงนี้นะครับมีอยู่ สอง อย่างนะครับ เบสคือกรอบสีเขียวกับ imbalance ที่พุ่งออกไปต้องมีระยะอยู่ที่ สอง เท่าของตัวเบสนะครับ แล้วก็เราจะทำการเข้าเทรดได้เนี่ยนะครับ ในส่วนของเบสที่พุ่งออกไปจนถึงการพักตัวของเบสรอบใหม่ ก็คือจุดนี้นะครับ ต้องมีความยาวของเบสกับ imbalance คือ สาม เท่านะครับ ถ้าไม่ครบเงื่อนไขสองอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ครบเงื่อนไขสองอย่างนี้ เราจะไม่ทำการเข้าเทรดที่จุดนี้เด็ดขาดนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ซึ่งเราไม่ควรเข้าเทรด หรือเรามองไปเลยว่าตรงจุดนั้น มันเป็น imbalance ที่ไม่มีคุณภาพนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่กรอบแดงนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า base นะครับ ส่วนที่พุ่งขึ้นไปคือกรอบดำคือ imbalance จุดกรอบแดงบนที่มีข้างออกมาคือการพักตัวนะครับ ลักษณะก็เหมือนรูปแบบที่หนึ่งนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เงื่อนไขของเราคือ imbalance นะครับ ต้องมีความยาวขึ้นไป สอง เท่าของเบสนะครับ แล้วก็ระยะของ im นะครับ ต้องมีไม่ต่ำกว่า สาม เท่าของเบสที่ im พุ่งออกไปนะครับ ถ้าเรากะด้วยสายตาเนี่ย ตรงนี้นะครับในกรอบเบสสีแดงนี้นะครับ กับ imbalance นะครับ ที่พุ่งขึ้นไปในกรอบดำนี้นะครับ ดูยังไงซะนะครับ ก็ ไม่ได้สองแน่นอน หรือไม่ก็อาจได้สองอยู่ดี แต่มันจะมาเข้าเงื่อนไขที่สาม คือระยะของ imbalance นะครับ ที่พุ่งออกไปไม่ถึงสามเท่าของ base ซึ่ง จุดตรงนี้ก็ทำให้เราตีตกไปแล้วว่าเงื่อนไขตรงนี้หรือ imbalance ตรงจุดนี้นะครับ เราจะไม่ทำการเข้าเทรดเด็ดขาด นะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ เอ่อ แล้วเรามาสังเกตตรงนี้นิดนึง เอ่อ ในส่วนของ imbalance ที่พุ่งขึ้นไปเนี่ย พยายามให้ดูนะครับ ให้มันเป็นการปิดแท่ง นะครับ ให้แบบชัดเจน นะครับ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนแบบรูปแบบที่หนึ่ง นะครับ แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งครับ ถ้ามันพุ่งขึ้นไปแล้วแบบ ปิดไส้ยาวๆแบบนี้ อันนี้คือไส้นะครับ อันนี้คือไส้ นะครับ แล้วก็ มีแท่งยาวๆขึ้นไปอีกแบบนี้ แบบนี้คือโซนที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ให้มองข้ามไปเลย นะครับ ให้มามองในส่วนของการปิดแท่งนะครับ ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ของตัวแท่งเทียนนะครับ แบบนี้ จะทำให้ เกิดการ เฟลนะครับ ได้น้อยกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบนะครับของ Imbalance ที่มีคุณภาพที่ผมใช้ทำการเข้าเทรดนะครับ อยู่โดยตลอดเวลา โอเคครับ แล้วมันจะมีในลักษณะแบบนี้ครับ เอ่อ ถ้ามันเป็นคลื่น สมมุตินี้เป็นคลื่นใช่ไหมครับ ขึ้นมา เออ ลงมา แล้วเขาสามารถเคลียร์ ไฮเดิมได้นะครับ แล้วก็ ไปทำไฮใหม่ ตรงจุดตรงนี้ นะครับ ไอจุดโลตรงนี้ครับ ให้มองหา imbalance นะครับ จุด low ตรงนี้ให้มองหา imbalance คุณภาพ แบบนี้ นะครับ ที่ตรงจุดนี้ นะครับ แล้วราคา pullback ลงมานะครับ ทำการมองเพื่อทำการ buy ขึ้นไป นะครับ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขง่ายๆ คือให้เขาเคลียร์ high เดิม ก็คือให้เขาเอ่อเขาเรียกว่า ทำลายโครงสร้างนะครับ ทำลายโครงสร้าง คืออยู่ดีๆมันเป็นขาลงมาอย่างนี้ถูกไหมครับ คือถ้ามันเป็นขาลง มันก็ต้องเป็นขาลงต่อ ถูกไหมครับ แต่ตราบใดถ้าราคามันพุ่งขึ้นมานะครับ เขาเคลียร์สวิงนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นในรูปแบบทฤษฎีดาวก็คือเกิด overlap นะครับ แต่การเกิด overlap เนี่ย มันไม่ได้มองว่า ราคามันจะขึ้น หรือว่าราคามันจะกลับตัว นะครับ แต่มันเป็นการเบรกเพื่อทำให้เสียเทรนขาขึ้น เออ มันเป็นการเบรกเพื่อทำให้เทรน ทำให้เกิด การเบรกเพื่อเสียเทรนขาลงนะครับ แล้วถ้าราคาย้อนกลับมาเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นโอกาสของเรานะครับ เพื่อที่เราจะพิสูจน์นะครับว่า จุดตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นจุดที่รายใหญ่เขาเข้าเพื่อเป็นการ break trend ขาลงได้จริงไหม ก็คือเราก็ต้องดูในตาม imbalance แบบนี้ แต่ถ้าเรามาเจอ imbalance แบบนี้เราก็ไม่เข้า แต่ถ้าเจอแบบนี้โอเคเข้านะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลย จะคว้าโอกาสหรือจะรอโอกาส แต่ถ้าจะรอโอกาสก็รอให้ราคามันมา test ก่อน แล้วลองดูซิ ราคามันจะไปเคลียร์ไอ้สวิงนี้ได้ไหม พอราคาเคลียร์สวิงนี้ได้เสร็จ ราคา pull back ลงมา เราก็ทำการ buy ที่แนวต้านที่กลายเป็นรับตรงนี้ขึ้นไป แต่ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสที่เราจะได้เก็บราคาที่ช่วงต้นน้ำจากตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ก็ผมใช้ทฤษฎีของ Dow Theory นะครับ เข้ามาประกอบด้วยครับผม เพื่อที่อะไรก็ตามอ่ะ อยู่ดีๆมันลงแล้วมันขึ้น มันทำลายสวิง มันก็น่าจะขึ้น ถูกไหมครับ อะไรก็ตามที่อยู่ดีมันขึ้น แล้วอยู่ดีมันทำลายสวิง แล้วมันขึ้นไป ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันไม่ไป break high เดิม มันก็มีโอกาสที่จะลงแล้วอาจจะทำเป็น เอช แอนด์ เอส หรือเป็นในส่วนของ คิว เอ็ม ก็ได้ครับผมเอ่อมาจริงๆแล้วเรื่อง คิว เอ็ม อ่ะผมพูดไปในส่วนของบทวิเคราะห์ของเอ่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่เดี๋ยวเราก็กลับมาทบทวนกันนิดนึงนะครับเอ่อในส่วนของ คิว เอ็ม เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปอย่างนี้หรืออย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วพอมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ราคามันจะทิ้งตัวลงมาแบบรุนแรง แล้วมันจะลงมาเคลียร์สวิงนะครับ ซึ่งเป็น low เดิมนะครับ แล้วตรงจุดเนี้ยเราก็มองหา imbalance ที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับผมแล้วเวลาราคาขึ้นไปเนี่ย เราก็ action นะครับ เพื่อทำการ sell ลงมานะครับ ในส่วนของ คิว เอ็ม เนี่ย ถ้าราคามันลงมาเคลียร์ low เนี้ยก็คือสวิงเนี้ยนะครับ แบบราคาลงมาแบบเป็น imbalance ยาวๆเลย ตรงนี้ให้โฟกัสตรงจุดนี้เลยครับ ว่าเราจะ take action นะครับ ตรงจุดนี้ คือคุณภาพตรงโซนเนี้ยมันค่อนข้างมีนัยยะสำคัญสูงนะครับ ก็เป็นพวกกองทุนหรือเป็นพวกแบงก์ต่างๆ ที่เขาทำการเข้าเทรด อย่าลืมนะครับ การเทรด forex เนี่ยแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยมันเป็นการบอกความหมาย ยิ่งเป็น imbalance ที่ยาวๆต่อกัน หรือเป็นแท่งต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีแรงฝั่งไหนเข้ามาขัดใน imbalance ตรงนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ให้สังเกตและให้จับพฤติกรรมของราคาให้ดี แล้วราคามัน pull back กลับขึ้นมานะครับ หรือราคา pull back ลงมา เราหาโอกาสที่จะ action นะครับ ตรงจุดนั้น โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็สามารถทิ้งไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคน happy แล้วก็มีความสุขมากๆ good luck ครับ